คุณสุนสังเกตไหมฮะ ที่ผ่านมาพูดกันดีลับดีลับดีลับ เป็นไงฮะตอนนี้ทักษิณ บอกว่าไง ยิ่งลักษณ์มันจะกลับมาเมษาตอนนี้ไม่แน่ไม่นอนไม่ชัวร์แล้วว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อยากจะกลับมาแต่ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ต้องรอจังหวะนู่นนี่นั่นก่อน นะเห็นไหมมวยมันออกอาการแล้ว นะฮะ คงชัดเจนนะผมเคย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของทักษิณ นะฮะที่น่าสนใจฮะเขาออกมาเคลื่อนไหวรอบนี้ไป งานวันเกิดของสุวัฒน์ลิปตะพัลลภ
เอ่อ ผมขึ้นเข้าไปในสภาก็ไม่ได้ อาจจะไปอยู่หลังสภาคอยตอบให้นะ ถ้าจะสงใครสงสัยอะไรก็มาถามผมเลยตรงนั้นนะ ถ้าจะดีเหมือนกันนะ
แสดงว่าจะจะเกาะติดเลยใช่ไหมคะจะเป็นวอร์รูมเลยไหมคะ
<laughs> อ๋อไม่มีปัญหาครับผมสบายสบายไม่เห็นมีอะไรต้องไป กังวลเลย
ท่านทักษิณจะต้องติวให้ท่านนายกอิงไหมคะเพราะว่าท่านนายกก็ยังไม่เคยผ่านเวทีซักฟอกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องอาจจะใช้ประสบการณ์อดีตนายกเพื่อที่จะมาช่วย support ชี้แจงให้
โอ้ ผม ผมผมผมว่าวันนี้เนี่ยเนี่ยเขาผ่านมาเยอะแล้ว นะครับนายกผ่านมาเยอะแล้วโดนมาเยอะแล้ว ก็สบายสบาย สบายสบายเป็นเรื่องที่เป็นเป็นหน้าที่ คนเป็นนายกก็ต้องคอย ตอบคำถามนะครับฝ่ายค้านก็ต้องมีหน้าที่ตั้งคำถาม ที่ต้องให้ให้ตอบเราก็ต้องมีหน้าที่ตอบก็ไม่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 มีอะไรครับมันเป็นกติกาในระบอบประชาธิปไตย
แสดงว่าในฐานะคุณพ่อนี่คือไม่กังวลไม่กังวลแทนท่านนายกเลยใช่ไหมคะ
ไม่กังวลเลยครับไม่กังวล มั่นใจฮะมั่นใจผมเนี่ยนะเป็นตำรวจเก่า รู้จักแต่พลตำรวจเอกที่เป็นผู้ชาย พลตำรวจเอกผู้หญิงผมไม่รู้จักครับ
หมายถึงยังไงคะ
ไม่พลตำรวจเอกหญิงไม่มี เลยไม่รู้จักรู้จักแต่พลตำรวจเอกชายไม่รู้ผมผมได้ผมในในประเทศไทยเรามีแต่พลตำรวจเอกชายนะ
แล้วหมายที่ท่านพูดก่อนหน้านี้ที่เอ่ยถึงชื่อแล้วก็มาท่านพูดท่อนว่าไม่มีพลตำรวจเอกที่เป็นผู้หญิงหมายถึงเปรียบเปรยป่ะคะ
ก็บอกแล้วพลตำรวจหญิงยังไม่มี ในประเทศไทยยังไม่เคยมีใครอยากจะเป็นคนแรกก็เป็น
แต่ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ท่านเอ่ยถึงชื่อก็คือแปลว่า
ไม่ทราบครับ
น่าจะหมายถึงคนคนนั้นป่ะคะ
ผม ไม่รู้นะผมเป็นลูกผู้ชาย
ความสัมพันธ์ของท่านกับท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นยังไงบ้างคะท่านเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่พอเนี่ยเปลี่ยนรัฐบาลใหม่
เคย เคยเคยมีความสัมพันธ์ที่เคยมีใช้คำว่าเคยมีความสัมพันธ์ที่ดี เอาแค่นั้น
แล้วปัจจุบันล่ะคะ
เคยมีไงคำว่าเคยมีแปลว่าอะไร
เคยบอกว่าทางช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์นี้ค่ะท่านท่านนายกยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาร่วม
ยังยังยังดูความเหมาะสม
ปัจจัยตั้งยิ่งลักษณ์นี่คืออะไรครับเหมาะสมกับเรานี่คืออะไร
ก็ยังมีมีหลายปัจจัยฮะยัง ไม่เป็นไร
ภายในปี
นะ อะไรนะ
ภายในปีนี้ไหมคะ
ไม่ยังยังกำลังดูอยู่ฮะกำลังดู
มีโอกาสมีโอกาส
ความจริงแล้วเขาอยากกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอเคไหมครับโอเคนะครับ
โอเคค่ะ
เห็นการตอบคำถามต่อสื่อมวลชนของนายทักษิณชินวัตร กรณีที่จะนำนางสาวยิ่งลักษณ์กลับมา ก่อนสงกรานต์ตามที่ประกาศไว้ ดูเหมือน นายทักษิณจะไม่มั่นใจ เพราะบอกว่ามีหลายปัจจัย ที่ยังกลับไม่ได้ ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ สี่ห้า ปัจจัย ตามที่คุณทักษิณกล่าวอ้าง หนึ่ง อยู่ที่บทบาทของนายทักษิณ เคลื่อนไหวแบบออฟไซด์ ล้ำเส้น พยายามทำตัวเป็นผู้มีอำนาจอิทธิพล เหนือการเมือง หรือผู้มีอำนาจสูงสุดทางการเมืองของประเทศ สอง น่าจะมาจากผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยแพ้ไปหลายจังหวัด ทำให้เครดิต ของนายทักษิณเสียไปในสายตาของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไม่มั่นใจว่าจะเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะไปสู้กับฝ่ายพรรคประชาชน ได้หรือไม่ครับ สาม น่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมาย ยังไม่ลงตัว ยังสร้างอภินิหารทางกฎหมายไม่ได้ กลับมาแบบผลีผลามซีซัวก็ ติดคุกเอาง่ายๆ ก็ต้องรอก่อน สี่ น่าจะประเด็นชั้นสิบสี่ ของนายทักษิณยังคาราคาซังอยู่ ปปช.ยังสอบอยู่ เพราะยังไม่รู้ว่าออกหัวหรือออกก้อย ก็ยังไม่มั่นใจ มันจะให้ กรณีคุณยิ่งลักษณ์มาอีก ก็จะเป็นปัญหา ห้า ถ้านางสาวยิ่งลักษณ์กลับมาอีกคนหนึ่งมาแบบนักโทษนางฟ้า มันก็จะซ้ำรอยนักโทษเทวดา ซึ่งจะทำให้สังคมต่อต้าน รุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้น กรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ ที่นายทักษิณบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะกลับภายในปีนี้ได้หรือไม่เนี่ย ก็ต้องเรียนว่าจริงๆทั้งนายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ก็อยากจะกลับประเทศไทยมันใจจะขาดแหละ คุณทักษิณก็อยากจะพาน้องสาวกลับ แต่ว่ายังกลับไม่ได้รู้อยู่ว่ามีปัญหา เพราะฉะนั้นนายทักษิณจะต้องเปิดดิว กับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้จบ ถ้าดิวกันจบ ก็กลับมาได้ ถ้าดิวไม่จบ ก็ต้องร้องเพลงรอไปก่อนนะครับคุณทักษิณ
มาจากไหนกันคะ มาจากปทุมธานีค่ะ มาจากอยุธยาค่ะ แล้วแล้วอันนี้ทราบหรือยังคะว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่มาไม่มาเดินไม่อ่าไม่มาฟังคำพิจารณาคดีแล้วอะค่ะ
ไม่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยไม่ว่ากรณีใดๆฉันจะไม่เชื่อเลย เพราะว่าอะไรนายกยิ่งลักษณ์เป็นผู้หญิงที่ดีแล้วก็ใช้สัจจะ อ่าถ้าท่านจะไม่มาศาลท่านจะอะไรทุกอย่างท่านต้องทำตั้งแต่แรกแต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายท่านจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดผู้หญิงคนนี้มีสัจจะ
แล้วคุณป้าคิดว่าเหตุผลอะไรคะที่คุณยิ่งลักษณ์ไม่มาฟังคำพิพากษาในวันนี้
ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลคนที่ออกข่าวนั้นข่าวลวง
ไม่ลวงค่ะคุณป้าคะคุณป้าฟังก่อนนะคุณป้าฟังก่อนนะ
ไม่ต้องทางน้องมาเข้าข้างนี้น้องฟัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคือหนูเพิ่งออกได้ออกมาจากศาลก็เอามาแจ้งให้ฟังค่ะไม่ใช่การ
หนูเป็นใครหนูชื่ออะไร
ไม่ต้องพูดอะไร
หนูมาจากไหนหนูมาจากไหนขอบัตรประชาชนขอบัตรประจำตัวมาดู
ก็อยากจะ กราบเรียนทุกฝ่ายว่าการกลับเข้ามาของผมวันนี้ ผม ไม่ ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ทักษิณก็ไปงานของสุวัฒน์ลิปตะพัลลภ สุวัฒน์ก็บอกว่าชาติไทยพัฒนาพร้อมเข้าร่วมโดยไม่ขอรับตำแหน่งนะฮะแล้วก็มายืนยันสำหรับทักษิณว่าจะมีการปรับคำตรีและจะเอาธรรมนัสพรหมเผ่า นะฮะมาเป็นรัฐมนตรีดังที่ฟุ้งกันมานานว่าจะเอามานะครับแต่ประเด็นที่เป็นหัวข้อสำคัญคือเขาไม่กลัว นะครับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาจะไปอยู่หลังสภาเลย นะไปอยู่หลังสภาแล้วจะพูดเลย นะฮะบอกเองมาเจอเขาหลังสภาเลยถ้าใครต้องการเจอต้องการพบนะโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะ แต่เดียวกันก็ไม่สนฝ่ายค้านเนี่ยนะจะอภิปรายไม่วางใจพาดพิงเขาอย่างไรสั่งนายกออกออกสื่อสั่งรัฐบาลออกสื่อให้ทำโน่นทำนี่เขาไม่สนใจ นะครับแล้วก็เขายืนยันว่าเขารู้จักเคยคบกับเสรีแต่ตอนนี้เขาไม่คบละ นะส่วนเรื่อง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่จะกลับมานะฮะบอกว่าจะกลับมาแน่นอนตอนนี้เลื่อนออกไปยังไม่มีกำหนด ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ นะก็คงเห็นชัด นะเขาบอกใครมีปัญหาก็มาคุยกับเขาใครจะไปอยู่หลังสภาเลยคงแสดงให้เห็นว่าฉันแน่ไม่ธรรมดา นะครับ ส่วนเรื่องพลเอกเสรีเตมียเวทก็คงชัดเจนนะก็คงประกาศเป็นศัตรูกับเสรีอย่างชัดเจนละ นะการประกาศตัวเป็นศัตรูรอบนี้ก็คงมีเหตุอ่ะ เพราะท่านเสรีได้มีการนำพยานหลักฐานทั้งหมด นะฮะ ไปให้กับฝ่ายค้านและเป็นพยานปากสำคัญไปให้ปากคำของ ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติถึงสองรอบบิ๊กโจ๊กก็ไปด้วยนะฮะจากมิตรของทักษิณนะกลายเป็นศัตรู นะครับ นั่นก็คงเป็นสองเรื่องที่สำคัญสำคัญนะที่เขาพูดแต่ประเด็นไฮไลท์ที่สุด คุณสุนสังเกตไหมฮะ ที่ผ่านมาพูดกันดีลับดีลับดีลับ เป็นไงฮะตอนนี้ทักษิณ บอกว่าไง ยิ่งลักษณ์มันจะกลับมาเมษาตอนนี้ไม่แน่ไม่นอนไม่ชัวร์แล้วว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อยากจะกลับมาแต่ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ต้องรอจังหวะนู่นนี่นั่นก่อน นะเห็นไหมมวยมันออกอาการแล้ว นะฮะ คงชัดเจนนะผมเคยเรียนตลอดว่าดีลับไม่มีจริง มันมีแต่ดีลโกหกอ้างพระบรมราชโองการซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง นะครับถ้าจริงอย่างที่ผมยกไป สี่ห้า เรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือทักษิณคงไม่โดนมาตราหนึ่งสองและไม่โดน ลูกทั้งตัวเองโดนไม่โดนยี่สิบ เรื่องยี่สิบคดีมากมายขนาดนี้เรื่องชั้นสิบสี่ก็คงจะไม่เกิดขึ้น นะครับสิ่งอันนี้ก็เป็นคำตอบนะ ว่าตอนนี้ สถานการณ์ของเขาไม่ปกติ เขาออกอาการชัดเจน นะและเขาก็กำลังรอจังหวะ รอจังหวะทำทีขอศาลออกขอศาลออก เดี๋ยวออกเข้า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 ออกออกเหมือนท่านเสรีบอกสุดท้ายก็หายเกลี้ยง ใจเย็นๆนะการเมืองงวดเข้ามาทุกทีแล้วเรื่องของทักษิณ ผมเฉยๆนะก็ไม่ต่างอะไร จากธนาธรช่อปิยบุตรพิธาเศรษฐาที่ผ่านมาสุดท้ายปลายทาง สิ่งที่สามารถเอาชนะทุกอย่างได้คือความจริง ความจริงคือความจริง ความจริงมีสิ่งเดียวพึงชนะคำมดเท็จด้วยความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
องค์กษัตราไพร่ฟ้าทั่วโลกโจดจัน ถ้าผู้สร้างสรรค์ ประทานรางวัลนานา ถ้าผู้ปิดทองหลัง องค์พระปฏิมา ถ้าคือราชา ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ถ้าคือปราชญ์พลังแห่งแผ่นดิน ถ้าคือภูมิน โลกได้ยินจดจำถ้าคือสายใย หลังน้ำพระทัยเลิศล้ำ ถ้าทรงนำความร่มเย็นปกแผ่นดินไทย ร้อยล้านกำลังใจถวายผู้มี ด้วยความจงรักภักดี ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป เจ็ดสิบสองพรรษา ทศมราชาเกริกไกร พระเมตตาสู่ประชาไทย เจ็ดสิบล้านใจ เปรมปรี ถ้าผู้สืบสานปณิธานพ่อภูมิพล เพื่อปวงชน ใต้ฝ่าละอองธุลี ถ้าอยู่ยืนยงเคียงราชวงศ์จักรี น้อมสดุดี ขอพระองค์ทรงพระ เจริญ ร้อยล้านกำลังใจถวายผู้มีด้วยความจงรักภักดี ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป เจ็ดสิบสองพรรษา ทศมราชาเกริกไกร พระเมตตาสู่ประชาไทย เจ็ดสิบล้านใจ เปรมปรี ถ้าผู้สืบสานปณิธานพ่อภูมิพล เพื่อปวงชน ใต้ฝ่าละอองธุลี ถ้าอยู่ยืนยงเคียงราชวงศ์จักรี น้อมสดุดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญร้อยล้านกำลังใจ ถวาย แด่พระราชา